ณ ดินแดนอันห่างไกล มีทหารหนุ่มนามว่าเสือ ผู้มีความกล้าหาญเป็นเลิศ เขาเป็นลูกชาวนายากจน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและใจกล้า เสือจึงสมัครเป็นทหารและได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมรบ และผู้บังคับบัญชา ทุกครั้งที่มีศึกสงคราม นายเสือจะอาสาออกรบแนวหน้าเสมอ ไม่เคยหวั่นเกรงต่อคมหอกคมดาบของข้าศึก จนได้รับฉายาว่าทหารเสือ แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อสงครามยุติลง ความสงบสุขกลับคืนสู่แผ่นดิน นายเสือก็ถูกปลดประจำการ ด้วยความที่ไม่มีบ้านให้กลับ เพราะพ่อแม่ก็ล้มหายตายจากกันหมด นายเสือจึงเดินทางไปหาพี่ชายสองคนที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวง หวังจะขอพึ่งพาอาศัย แต่พี่ชายทั้งสองกลับปฏิเสธ ด้วยเหตุผลที่ว่านายเสือไม่มีความรู้ความสามารถอื่นนอกจากการสู้รบ ด้วยความผิดหวังและท้อแท้ นายเสือจึงเดินทางออกจากเมืองหลวง มุ่งหน้าสู่ป่าลึก โดยมีเพียงดาบคู่กายเป็นเพื่อนร่วมทาง เขาเดินทางมาถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่มีต้นไทรขนาดใหญ่ยืนตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่ง ด้วยความเหนื่อยล้า นายเสือจึงทรุดตัวลงนั่งพิงต้นไทรต้นนั้น พลางครุ่นคิดถึงชะตากรรมของตน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะอันน่าขนลุกก็ดังขึ้น นายเสือสะดุ้งและหันไปมอง พบชายแปลกหน้าในชุดเขียวยืนอยู่เบื้องหน้า ดวงตาของชายผู้นั้นเป็นประกายวาววับ และที่เท้าของเขามีลักษณะแปลกประหลาดคล้ายกีบม้า ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการอะไร ข้าจะมอบสมบัติและอำนาจให้แก่เจ้า แต่มีข้อแม้ นายเสือรู้ได้ทันทีว่าชายผู้นี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่ด้วยความกล้าหาญและไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เขาจึงตัดสินใจฟังข้อเสนอของปีศาจตนนี้ นายเสือจ้องมองปีศาจตรงหน้าด้วยความสงสัยปนหวาดกลัว แต่ด้วยความกล้าหาญที่มีมาแต่กำเนิด เขาจึงเอ่ยถามขึ้นว่า ท่านต้องการอะไรจากข้า แลกกับทรัพย์สมบัติและอำนาจที่ว่านั้น ง่ายนิดเดียว เจ้าแค่ต้องทำตามเงื่อนไขของข้า เป็นเวลา7 ปี หากทำได้ เจ้าจะได้ทุกสิ่งที่ปรารถนา แต่หากทำไม่ได้ วิญญาณของเจ้าก็จะเป็นของข้า7 ปีนับจากนี้ เจ้าต้องไม่อาบน้ำ ไม่ตัดผม ไม่ตัดเล็บ และไม่สวดมนต์ภาวนา ข้าจะมอบเสื้อคลุมวิเศษให้เจ้าสวมใส่ เมื่อใดที่เจ้าล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ ก็จะพบเงินทองมากมาย นายเสือฟังด้วยความตกใจ แต่ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงตัดสินใจตกลง ปีศาจยิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะดีดนิ้วเพียงครั้งเดียว ทันใดนั้นหมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ นายเสือตกใจจนแทบช็อก แต่ปีศาจก็อธิบายว่า อย่ากลัวไปเลย นี่เป็นเครื่องนุ่งห่มของเจ้า ว่าแล้ว ปีศาจตนนั้นก็ใช้เวทมนต์ถลกหนังหมีออกมา พร้อมกับมอบเสื้อคลุมสีเขียวให้กับนายเสือ สวมเสื้อคลุมนี้ไว้ ใต้หนังหมีนี้ เมื่อเจ้าต้องการเงินทอง ก็แค่ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า นายเสือรับเสื้อคลุมและหนังหมีมาด้วยความลังเล แต่เมื่อนึกถึงชีวิตที่ยากลำบากที่ผ่านมา เขาก็ตัดสินใจสวมมันทันที และทันทีที่สวมหนังหมีตัวนั้น นายเสือก็รู้สึกถึงพลังประหลาดที่ไหลเวียนในร่างกายของเขา เขารู้สึกแข็งแกร่งและทรงพลังขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ปีศาจยิ้มอย่างพึงพอใจ ก่อนจะกล่าวทิ้งท้ายว่า จงจำไว้ จากนี้ไป7 ปีคือกำหนด หากเจ้าทำได้ ทุกสิ่งจะเป็นของเจ้า แต่หากล้มเหลว วิญญาณของเจ้าจะตกเป็นของข้า ว่าแล้วปีศาจก็หายวับไปกับตา ทิ้งให้นายเสือยืนงงอยู่กลางทุ่งหญ้านั้น นายเสือเริ่มต้นการเดินทางของเขาด้วยความรู้สึกสับสน เขาเดินทางจากหมู่บ้าน ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ทุกคนที่พบเห็นก็ตกใจ แล้วก็วิ่งหนี แต่เมื่อนายเสือแจกจ่ายเงินทองให้คนยากจน ผู้คนก็เริ่มยอมรับ และเล่าลือถึงความใจดีของเขา ในช่วงปีแรก นายเสือยังพอทนกับสภาพร่างกายที่ไม่ได้ชำระล้าง แต่พอเข้าสู่ปีที่สอง เขาก็เริ่มรู้สึกทรมานกับกลิ่นตัวและสภาพที่รกรุงรังของผมและเล็บยาวขึ้นเรื่อยๆ เขาแทบจะจำตัวเองไม่ได้เลย แม้จะทุกข์ทรมาน แต่นายเสือก็ไม่ย่อท้อ เขาใช้ความมั่งคั่งที่มีช่วยเหลือผู้คนมากมาย สร้างโรงเรียนสร้างสะพาน และบริจาคให้กับวัดวาอาราม ชื่อเสียงของเขาเริ่มเลื่องลือไปไกล มีทั้งคนที่เรียกเขาว่าหมีใจบุญ และปีศาจขี้เร ค่ำคืนหนึ่งในปีที่3ขณะที่นายเสือนอนพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กน้อยดังมาแต่ไกล ด้วยความเป็นห่วงจึงลุกขึ้นไปดู นายเสือเดินตามเสียงร้องไห้ไปจนถึงริมแม่น้ำ ที่นั่นเขาพบเด็กชายตัวน้อยกำลังนั่งร้องไห้อยู่บนตอไม้ เมื่อเห็นร่างใหญ่โตของนายเสือ เด็กน้อยก็ตกใจ แทบจะตกน้ำไป อย่ากลัวไปเลย ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอก เกิดอะไรขึ้นหรือ ทำไมถึงได้มานั่งร้องไห้อยู่ที่นี่ล่ะ ข้าหลงทางมาจากหมู่บ้านทางโน้น พ่อแม่คงกำลังตามหาข้าแย่แล้ว แต่ข้าไม่รู้จะกลับไปทางไหนดี นายเสือรู้สึกสงสารเด็กน้อย จึงเสนอตัวพากลับบ้าน ข้าจะพาเจ้ากลับหมู่บ้านเอง แต่ก่อนอื่นเรามาหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า เจ้าคงหิวแย่แล้ว เขาพาเด็กชายไปยังต้นมะม่วงใกล้ๆ และปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงลงมา ขณะที่เด็กน้อยกินมะม่วงอย่างอร็ดอร่อย นายเสือก็เล่านิทานสนุกๆให้ฟังจนเด็กชายหัวเราะร่าเริง เมื่อรุ่งสาง นายเสือก็พาเด็กชายเดินกลับหมู่บ้าน ระหว่างทาง พวกเขาก็พบชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังตามหาเด็กหาย เมื่อเห็นนายเสือชาวบ้านก็ตกใจ และเตรียมจะโจมตี แต่เด็กชายรีบวิ่งไปหาพ่อแม่ และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ชาวบ้านประหลาดใจมาก ที่สิ่งมีชีวิตที่ดูน่ากลัวเช่นนี้กลับมีจิตใจดีงาม พวกเขาเชิญนายเสือเข้าไปในหมู่บ้าน และจัดงานเลี้ยงขอบคุณ แม้จะรู้สึกกลัวในรูปลักษณ์ของเขา แต่ชาวบ้านก็เริ่มยอมรับและเห็นคุณค่า จิตใจที่ดีงามของนายเสือ วันหนึ่ง มีพ่อค้าเร่นามว่าพ่อใหญ่ทองดี เดินทางมาหานายเสือ พร้อมลูกสาว3 คน เขาเล่าว่ากิจการกำลังจะล้มละลาย และต้องการความช่วยเหลือจากนายเสือ นายเสือรับฟังปัญหาด้วยความเห็นอกเห็นใจ และตัดสินใจจะช่วยเหลือ ข้าจะให้เงินทองแก่ท่าน เพื่อชำระหนี้และฟื้นฟูกิจการ แต่ข้ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง พ่อใหญ่ทองดีรีบถามด้วยความตื่นเต้น ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนความเมตตาของท่าน ขอเพียงท่านบอกมาเถิด นายเสือมองไปยังลูกสาวทั้งสามของพ่อใหญ่ทองดี ก่อนจะกล่าวว่า 7 ปีนับจากนี้ ข้าจะกลับมาขอแต่งงาน กับลูกสาวของท่าน คนใดคนหนึ่ง หากท่านยินยอม พ่อใหญ่ทองดีและลูกสาวทั้งสามต่างก็ตกใจข้อเสนอนี้ ลูกสาวคนโตและคนรองรีบปฏิเสธ แต่ลูกสาวคนเล็กที่ชื่อว่าขวัญตา กลับมองเห็นความดีงามในตัวของนายเสือ ขวัญตาก้าวออกมาและกล่าวว่า หากท่านพ่อยินยอม ข้า จะคอยท่านเป็นเวลา7 ปี นายเสือรู้สึกซาบซึ้งใจกับคำพูดของขวัญตา จึงถอดแหวนจากนิ้วหนึ่ง ให้ไว้กับขวัญตา และบอกเธอว่านี่เป็นสัญญาระหว่างเธอ กับเขา7 ปีจากนี้ เขาจะกลับมาหาเธอ หลังจากนั้น เขาก็เดินทางจากไป นายเสือรู้ดีว่าอีก4 ปีข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความท้าทาย และความหวังจะได้พบกับขวัญตาอีกครั้ง ขณะเดินทางไปตามถนน นายเสือก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากในป่า เขาจึงตัดสินใจเข้าไปสำรวจ โดยไม่รู้เลยว่ากำลังเผชิญกับอะไร นายเสือเดินลึกเข้าไปในป่าทึบ ตามเสียงร้องขอความช่วยเหลือนั้น เขาพบชายชราคนหนึ่ง ติดอยู่ในหลุมลึก ซึ่งเป็นหลุมดักสัตว์ นายเสือรีบช่วยดึงขึ้นมา ชายชาราคนนั้นจึงเอ่ยขอบคุณ ขอบคุณมากท่านผู้มีพระคุณ ข้าเป็นหมอยาประจำหมู่บ้าน มาหาสมุนไพร แต่พลัดตกหลุมเสียได้ เฮ้ย นี่ก็คงเป็นหลุมดักสัตว์ของพวกนายพรานแน่ๆ ไม่เป็นไรครับ ข้ายินดีช่วยเหลือ ข้าจะพาท่านกลับหมู่บ้านเองนะครับ ระหว่างทาง หมอยาก็เล่าว่า หมู่บ้านของเขากำลังประสบกับโรคระบาด ผู้คนล้มตายมากมาย แต่ไม่มียารักษา นายเสือรู้สึกสะเทือนใจ จึงตัดสินใจแวะที่หมู่บ้านเพื่อช่วยเหลือ เมื่อมาถึงหมู่บ้าน ผู้คนต่างก็ตกใจเมื่อเห็นร่างใหญ่โตของเขา แต่หมอยาก็รีบอธิบายว่านายเสือเป็นผู้ช่วยชีวิตตน ชาวบ้านจึงค่อยๆยอมรับ การมีอยู่ของเขา นายเสือใช้ความรู้ที่สั่งสมมา รักษาผู้คนที่ป่วย เขาสอนชาวบ้านเรื่องการรักษาสุขอนามัย การทำสมุนไพร และวิธีป้องกันโรค ในเวลาไม่นาน สถานการณ์ในหมู่บ้านก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่นายเสือกำลังจะเดินทางจากไป ชายชรา ก็เรียกเขาไว้ รอก่อน ท่านผู้มีพระคุณ ข้ามีของสิ่งหนึ่งจะมอบให้ท่าน ชายชราหยิบขวดเล็กๆออกมา ภายในบรรจุน้ำใสสีทอง นี่คือน้ำทิพย์วิเศษ ดื่มแล้วจะช่วยชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ ข้าตั้งใจจะใช้มันรักษาโรคร้าย แต่ตอนนี้หมู่บ้านของเราปลอดภัยแล้ว ข้าอยากจะมอบมันให้กับท่าน เพื่อเป็นการตอบแทน นายเสือรู้สึกซาบซึ้งใจ แต่เขาก็ยังนึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับปีศาจ ขอบคุณมากท่านหมอ แต่ข้าไม่สามารถรับมันไว้ได้ ข้าได้ให้สัญญาไว้ว่าจะไม่ชำระล้างร่างกายเป็นเวลา7 ปี ชายชราพยักหน้าเข้าใจ และก็บอกว่า เขาเคารพในคำสัญญาของท่าน แต่ขอมอบขวดนี้ให้ท่านเก็บไว้ อาจมีวันใดวันหนึ่งที่ท่านต้องการใช้มัน นายเสือจึงรับขวดน้ำทิพย์มาเก็บไว้ ก่อนจะเดินทางต่อไป จนหลายเดือนผ่านไป เขาก็เดินทางมาถึงเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ที่เขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับการแข่งขันประลองที่กำลังจะถูกจัดขึ้นโดยเจ้าเมือง ผู้ชนะจะได้รับรางวัลเป็นทองคำมากมาย ด้วยความที่เคยเป็นทหารมาก่อน นายเสือรู้สึกสนใจ เขาคิดว่าหากชนะการแข่งขัน เขาจะนำรางวัลไปช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น จึงตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขัน นายเสือปรากฏตัวในสนามประลอง ผู้คนต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงรูปลักษณ์หน้าตาอันน่าเกลียดน่ากลัวของเขา แต่นายเสือไม่สนใจ เขามุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุด การแข่งขันเริ่มขึ้น คู่ต่อสู้ของนายเสือเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในเมือง ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด ในที่สุดนายเสือก็เอาชนะด้วยพละกำลังและไหวพริบ แต่เมื่อเจ้าเมืองเห็นว่าผู้ชนะเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดเช่นนี้ ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงปฏิเสธที่จะมอบรางวัลให้ นายเสือรู้สึกผิดหวังและโกรธมาก แต่เขาก็ระงับอารมณ์ไว้ได้ ในคืนนั้น ขณะที่นายเสือนอนพัก เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากในเมือง จึงรีบวิ่งเข้าไปดูก็พบว่า ปีศาจร้ายตนหนึ่งกำลังอาละวาดทำร้ายผู้คน นายเสือไม่ลังเลที่จะเข้าไปช่วย เขาต่อสู้กับปีศาจอย่างดุเดือด ในที่สุดก็สามารถปราบปีศาจได้สำเร็จ ชาวเมืองต่างโห่ร้องยินดีและขอบคุณนายเสือเป็นการใหญ่ ท่านเจ้าเมืองรู้สึกละอายใจที่เคยปฏิบัติต่อนายเสืออย่างไม่เป็นธรรม จึงขอโทษและมอบรางวัลเป็นทองคำให้ตามสัญญา พร้อมทั้งเชิญให้นายเสืออยู่ในเมืองต่อ แต่นายเสือปฏิเสธ เขากล่าวว่า ขอบคุณในน้ำใจ แต่เขายังมีภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จ และเขาจะนำทองคำนี้ไปช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน นั่นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขาแล้ว ว่าแล้วนายเสือก็จากเมืองไป โดยทิ้งความประทับใจและบทเรียนเรื่องการไม่ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกไว้ให้ชาวบ้านได้คิด ขณะที่เดินทางต่อ นายเสือก็นึกถึงขวัญตาและสัญญาที่ให้ไว้ อีก3 ปีเท่านั้น เขาจะได้กลับไปพบนางอีกครั้ง แต่ระหว่างนั้นเขายังมีผู้คนมากมายที่รอคอยการช่วยเหลือ นายเสือจึงมุ่งหน้าต่อไป โดยไม่รู้เลยว่ากำลังเผชิญกับการทดสอบครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ขณะที่นายเสือเดินทางไปทั่วแผ่นดินเพื่อช่วยเหลือผู้คน ที่บ้านของพ่อใหญ่ทองดี ขวัญตาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และรอคอยที่จะเจอนายเสือ เธอมักจะนั่งมองแหวนที่นิ้วนางของนาง และภาวนาให้เขาปลอดภัย พี่สาวทั้งสองของขวัญตาก็มักจะหัวเราะเยาะและล้อเลียนเธอ น้องสาวของพี่ เจ้ายังหวังจะแต่งงานกับเจ้าหมีขี้เหร่นั่นอีกหรือ ใช่แล้ว เจ้าควรจะลืมเขาไปเสียทีนะ มีหนุ่มๆมากมายที่อยากจะแต่งงานกับเจ้า พี่สาวคนรองเสริมขึ้น แต่ขวัญตาไม่สนใจคำพูดของพี่สาว เธอยังคงศรัทธาในคำสัญญาและความดีงามของนายเสือ พี่ๆไม่เข้าใจข้าหรอก นายเสืออาจจะดูน่ากลัว แต่จิตใจของเขางดงามมาก ข้าจะรอเขาต่อไป ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ก็ตาม ในขณะเดียวกัน นายเสือก็เผชิญกับการทดสอบอีกครั้ง เขาได้ยินว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ถูกภูตผีปีศาจรุมเร้า ผู้คนล้มตายเจ็บป่วยมากมาย ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือ นายเสือตัดสินใจเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้นทันที เมื่อมาถึงเขาก็พบว่าหมู่บ้านเต็มไปด้วยควันพิษและเสียงคร่ำครวญของผู้คน เขาเห็นร่างของปีศาจร้ายหลายตนกำลังอาละวาดอยู่ นายเสือรู้ว่านี่คือภารกิจที่อันตรายที่สุดที่เขาเคยเผชิญ แต่เขาก็ไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือ เขาใช้พละกำลังและความกล้าหาญต่อสู้กับปีศาจทีละตน การต่อสู้ดำเนินไปอย่างเข้มข้น นายเสือได้รับบาดเจ็บหลายแห่ง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ และในที่สุดก็สามารถปราบปีศาจได้ทั้งหมด แต่ร่างกายของเขาอ่อนแรงและอ่อนแอ เพราะความได้รับบาดเจ็บสาหัส ขณะที่นอนหมดแรงอยู่กลางหมู่บ้าน นายเสือก็นึกถึงขวดน้ำ ซึ่งเป็นขวดน้ำทิพย์ที่ได้รับมอบจากหมอยาชราคนหนึ่ง เขารู้ว่าหากดื่มน้ำนั้น อาจจะช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยของเขาได้ แต่นั่นก็หมายความว่าเขาจะผิดสัญญาที่ให้ไว้กับปีศาจ ในขณะที่กำลังจะตัดสินใจ นายเสือก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กน้อยดังมาจากบ้านหลังหนึ่ง เขาพยายามลุกขึ้นและเดินโซเซไปที่บ้านหลังนั้น พบเด็กหญิงน้อยกำลังร้องไห้อยู่ข้างร่างของแม่ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส นายเสือมองดูขวดน้ำทิพย์ในมือ แล้วก็ตัดสินใจในที่สุด เขาเทน้ำทิพย์ใส่ปากของแม่เด็กคนนั้น ทันใดนั้นบาดแผลของนางก็หายสนิท และนางก็ลืมตาขึ้นอย่างมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เด็กหญิงดีใจมาก กอดแม่ไว้แน่น แล้วก็หันมาขอบคุณนายเสือ ขอบคุณมากจ้ะ ท่านผู้ใจดี ท่านช่วยชีวิตแม่ของหนูไว้ นายเสือยิ้มอย่างอ่อนแรง รู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ช่วยชีวิตผู้อื่น ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดครึ้มลง เสียงฟ้าร้องดังสนั่น และปีศาจที่ทำข้อตกลงกับนายเสือก็ปรากฏขึ้น เจ้าผิดสัญญา ตอนนี้วิญญาณของเจ้าจะต้องเป็นของข้า นายเสือลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก เผชิญหน้ากับปีศาจ ก่อนจะบอกว่า ข้ายอมรับว่าข้าผิดสัญญา แต่ข้าทำเพื่อช่วยชีวิตผู้อื่น หากต้องแลกด้วยวิญญาณของข้า ข้าก็ยินดี ปีศาจชะงัก มองดูนายเสือด้วยความประหลาดใจ เจ้าต้องยอมสละชีวิตตัวเอง เพื่อช่วยคนอื่นงั้นหรือ ใช่ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด <laughs> ไม่น่าเชื่อ ในที่สุดก็มีมนุษย์ที่ผ่านการทดสอบของข้าได้ นายเสือมองด้วยความสงสัย และถามว่าการทดสอบคืออะไร ปีศาจพยักหน้า บอกว่าเขาต้องการพิสูจน์ว่าจะมีมนุษย์ที่มีจิตใจดีงามอยู่หรือไม่ และนายเสือก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาและกล้าหาญอย่างแท้จริง ว่าแล้วปีศาจก็ใช้เวทมนต์รักษาบาดแผลทั้งหมดของนายเสือ และเสกให้หนังหมีที่คลุมร่างของเขาหลุดออก เผยให้เห็นร่างของนายทหารหนุ่มที่หล่อเหลาอีกครั้ง เจ้าเป็นอิสระแล้ว เจ้าเสือ จงใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุข และอย่าลืมความดีงามที่อยู่ในใจของเจ้าล่ะ ว่าแล้วปีศาจก็หายวับไป ทิ้งให้นายเสือยืนงงๆท่ามกลางความปลื้มปิติของชาวบ้าน นายเสือมองดูมือของตัวเองรู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง เขานึกถึงขวัญตาและคำสัญญาที่ให้ไว้ ข้าจะต้องรีบกลับไปหานาง นายเสือคิด พลางมองไปยังขอบฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้น เขารู้ว่าการเดินทางอันยาวไกลของเขากำลังจะสิ้นสุดลง นายเสือเดินทางกลับสู่หมู่บ้านของพ่อใหญ่ทองดี ด้วยหัวใจที่เต้นรัว เขาตื่นเต้นที่จะได้พบกับขวัญตาอีกครั้ง แต่ก็กังวลว่านางจะจำเขาได้หรือไม่ในร่างของมนุษย์ เมื่อมาถึงหน้าบ้าน นายเสือก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะเคาะประตู พ่อใหญ่ทองดีเป็นคนมาเปิดประตู เขามองดูชายหนุ่มตรงหน้าด้วยความสงสัย ท่านเป็นใครหรือ ข้าคือนายเสือ หรือที่จริงแล้ว ชื่อของข้าก็คือนายเสือ ข้ากลับมาแล้วตามสัญญา พ่อใหญ่ทองดีตกใจ แต่ก็เริ่มจำได้จากแววตาของนายเสือ เขารีบเชิญนายเสือเข้าบ้าน และเรียกลูกสาวทั้งสามมาพบ เมื่อขวัญตาเห็นนายเสือ นางก็จำเขาได้ทันทีจากแววตาที่อ่อนโยน และรอยยิ้มที่คุ้นเคย นางวิ่งเข้ามาสวมกอดนายเสือด้วยความดีใจ ท่านกลับมาแล้ว ข้ารอท่านมาตลอด7 ปีเลย ข้าขอโทษ ที่ให้เจ้ารอนานเหลือเกิน แต่ข้าก็ดีใจที่สุดที่ได้กลับมาหาเจ้าอีกครั้ง พี่สาวทั้งสองของขวัญตาต่างก็ตกตะลึงที่เห็นชายหนุ่มรูปงาม แทนที่จะเป็นนายเสือที่น่าเกลียดน่ากลัว พวกนางรู้สึกอิจฉาน้องสาวอย่างมาก นายเสือเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ครอบครัวของขวัญตาฟัง ทั้งการผจญภัยการช่วยเหลือผู้คนและการทดสอบ เพื่อที่จะให้เขากลับมาสู่ร่างเดิม ทุกคนฟังด้วยความตื่นเต้นและประทับใจ พ่อใหญ่ทองดี ก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นคนดีมีน้ำใจ สมควรแล้วที่จะได้แต่งงานกับลูกสาวของข้า งานแต่งของนายเสือและขวัญตาถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ผู้คนมากมายที่นายเสือเคยช่วยเหลือ ต่างก็เดินทางมาร่วมงาน ทั้งชาวบ้าน หมอยาชรา แม้แต่เจ้าเมืองที่เคยจัดการแข่งขันการประลอง ในคืนวันแต่งงานขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองอย่างมีความสุข นายเสือก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า เจ้าทำได้ดีมาก นายเสือ เขาหันไปมอง ก็เห็นชายชุดเขียวยืนอยู่มุมหนึ่งของงาน ชายผู้นั้นยิ้มให้แล้วก็พยักหน้า ก่อนจะหายวับไปในพริบตา นายเสือรู้ว่านั่นคือปีศาจที่เคยทำข้อตกลงกับเขา นายเสือยิ้มอย่างประทับใจ รู้สึกขอบคุณกับบทเรียนที่ได้รับ หลังจากงานแต่งงาน นายเสือและขวัญตาก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขาใช้ทรัพย์สมบัติที่มีช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน ส่วนพี่สาวทั้งสองของขวัญตา หลังจากได้เห็นความรักและความเสียสละของนายเสือก็รู้สึกละอายใจที่เคยพูดดูถูก พวกนางขอโทษและขอปรับปรุงตัวเป็นคนดีขึ้น เรื่องราวของนายเสือ หรือทหารกล้าผู้สวมหนังหมี แพร่สะพัดไปทั่วแผ่นดิน กลายเป็นตำนานที่สอนผู้คนให้รู้จักเสียสละ ความกล้าหาญ และการไม่ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก ทุกครั้งที่มีคนมาขอคำแนะนำนายเสือ เขาก็มักจะบอกว่า จงทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน เพราะความดีนั้นคือรางวัลอันล้ำค่าที่สุดในชีวิต และนี่คือจุดจบของเรื่องราวอันน่าประทับใจของทหารกล้า ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความรักและความดีงามที่แท้จริง มีอยู่ในจิตใจไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก